สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปพิเศษมากๆนะคะ ที่อาจารย์จะทำนายดวงรายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง แบบฉบับ สิบสอง นักกษัตริย์นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากดูเป็น สิบสอง ราศีเป็นดวงรายปี สองห้าหกห้า สามารถไปดู playlist ด้านล่างอาจารย์ลงไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะอาจจะมี playlist แล้วก็ลิงก์ต่างๆตามราศีที่เป็นดวงรายปีให้กับทุกท่านได้รับฟังรับชม สามารถไปคลิกดูได้ตรง description box นะคะแต่สำหรับท่านใดที่อยากดูเป็น สิบสอง นักกษัตริย์ให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องเลยนะคะะก่อนอื่นเป็นปีใหม่เนาะอาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญนะคะคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาที่ไม่เกินกรรมสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าคุณมีสตินะคะสติมาปัญญาเกิดสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณฉะนั้นอาจารย์ขอให้คุณร่ำรวยเงินทองและร่ำรวยสติปัญญามากๆนะคะอ่าแล้วก็ไปไหนมาไหนขอให้ปลอดภัยหายห่วงนะคะเดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วก็ขอให้มีสุขภาพกายและใจแข็งแรงทั้งตัวคุณและครอบครัวของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะก็เรามาเข้าเรื่องอาจารย์ต้องบอกก่อนนะคะอันนี้มันทำนายโดยภาพรวมเขาเรียกว่า general reading ฉะนั้นอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่ามันไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านอยู่แล้วแต่อาจารย์อยากทำคลิปเป็นการกุศลที่อาจารย์ทำตลอดมา ห้าหก ปีแล้วนะคะยังคงทำต่อไปขอบคุณหลายๆท่านที่ติดตามอาจารย์มานะคะเป็นแฟนช่องของกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า หรือว่าเพิ่งมาติดตามกันในคลิปนี้อาจารย์ก็ยินดีต้อนรับมากๆนะคะก็อยากให้ดูเป็นแนวทางเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าแต่อาจารย์แค่อยากทำคลิปให้ทุกท่านดูเป็นแนวทางอาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะหรือว่าอาจสามารถเป็นกำลังใจมีพลังงานด้านดีๆกลับไปนะคะอาจารย์เชื่อเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้อาจจะทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะหรือว่าอะไรที่ต้องระมัดระวังก็เก็บเอาไว้นะคะสิ่งเหล่านี้มันอยู่ที่ตัวเราขอให้คุณดำเนินชีวิตอย่างมีสติและดูคลิปนี้อย่างมีความสุขเราไปเริ่มรับฟังรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวมะเส็งหรือว่างูเล็กนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เรามาดูดวงรายปีของท่านกันเลยดีกว่าทำนายโดยภาพรวมนะคะ จากไพ่พิฆเนศไพ่หินนะคะนี่พิเศษเพิ่มเข้ามาแล้วก็ไพ่ทาโรต์ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยปีมะเส็งนะคะ Fulfillment อืม สวยงาม Dioptase นะคะอ่า Direction โอ้ สวยมากนะคะ เป็นสีน้ำเงินเขียวอมเขียวเข้มนะคะ เหมือนประหนึ่งสีแบบกึ่งๆ สีน้ำทะเลเขียวๆ ฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินสวยมากเลยนะคะ Dioptase ของจริงหินอันนี้สวยมาก อ่า Direction พลังงานขึ้นสวยแต่ต้นเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน Nine of Wands อันนี้เป็นไพ่ใบพิเศษนะคะ The Diviner นะคะ The Strength The Theater นะคะ เป็นไพ่ใบพิเศษอีกแล้วของสำรับนี้นะคะ Ten of Cups The Star The Lovers The Fool Knights of Cups Two of Cups The Hermit and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น Six of Swords โอ้ พลังงานเป็นยังไงบ้าง พลังงานขึ้นดีมากๆเลยนะคะสำหรับชาวมะเส็ง พลังงานขึ้นในภาพรวมก่อนนะคะ มันขึ้นคำว่า คุณจะได้เติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายไป บางท่านอาจจะแปลว่า เฮ้ยตอนนี้เนี่ยมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น มีความสุขมากยิ่งขึ้น มีคนรัก คนเมตตา คนสนับสนุน มีความโดดเด่นนะ เป็นดวงของความโดดเด่น เป็นดวงของคำว่ามีชื่อเสียงโด่งดัง ในสายงานที่คุณทำ หรือว่าอาจจะแปลว่ามีคนอยากรู้จักกับคุณมากยิ่งขึ้น เป็น เป็นที่น่าสนใจ อ่า มีคนให้ความสนใจเราก็เป็นได้นะคะ หรือว่าการงานของคุณเป็นที่จับตามากๆนะคะ หรือว่าคุณอาจจะเป็นไอดอลสำหรับหลายๆคนก็เป็นได้ในการทำงาน เรื่องการทำมาหากิน และอื่นๆ พลังงานขึ้นคำว่า เอ่อ ตัวคุณเองอะค่ะ มันเหมือนมีความรักที่ตลบอบอวนมากๆจริงๆนะ มันเป็นพลังงานของคำว่าเสน่ห์มหานิยม เมตตามหานิยม อ่า หรือว่าไปไหนมาไหนคนก็มีโอกาสที่จะรักและเมตตาเรามากขึ้น ถ้าเราหมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆ หรือว่า เราอาจจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือผู้อื่นด้วยก็ได้นะคะ คือการช่วยเหลือเนี่ยอาจจะเป็นคำว่าไม่คิดร้ายกับใคร หรือว่าให้คำแนะนำผู้อื่นอะไรเงี้ย มันจะเป็นประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็คุณเองอ่ะโชคดีตรงที่ว่าอาจจะแบบมีพรรคพวกเพิ่มมากขึ้น มีกัลยาณมิตร หรืออาจจะมีเจ้านายหรือลูกน้องที่ดีคอยช่วยเหลือ คุณ คุณจะมีคนคอยช่วยเหลือคุณดีมากๆ อีกหนึ่งอย่าง ถ้าใครที่เป็นคนที่หมั่นพูดความจริง ในทางที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน หรือทำร้ายจิตใจใครนะคะ เป็นการพูดความจริงบ่อยๆ เรื่อยๆ มันจะทำให้คำพูดของคุณแพงขึ้น หรือว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง พูดยังไงเป็นอย่างนั้น ถ้าพูดไม่ดีก็เข้าตัวด้วยนะคะ แต่ถ้าพูดดีก็เข้าตัวคุณเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ พลังงานมันเลยเกิดขึ้นคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง เหมือนประหนึ่งว่ามีคนคอยแบบ อยู่เคียงข้างเรา จริงๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาในรูปแบบคำว่าดลจิตดลใจให้คนรอบข้างคอยเมตตาและสนับสนุนเราก็เป็นได้ เหมือนดลจิตดลใจมนุษย์กันเองเนี่ยให้แบบ ช่วยเหลือเราก็เป็นได้ หรือว่ายามที่เราทุกข์ร้อนเรามีปัญหา มันอาจจะอยู่ดีก็มีคนยื่นมือมาช่วยเหลือเราก็เป็นได้ พลังงานขึ้นสวยมากๆ แต่สิ่งหนึ่งที่บางทีบางครั้งเราเองอาจจะมีปัญหาที่มันซ้ำๆย้ำๆเดิมๆที่เราต้องรอการแก้ไข หรือว่ามันจะมี มีทางออกให้กับปัญหาตรงจุดนั้น บางท่านบางท่านอาจจะเป็นปัญหาที่จิตของเราว่าเฮ้ยบางทีเรารู้สึกทำไมตรงนี้ทำไม่ได้มันเหมือนกับว่าย้ำตรงนั้นอยู่เรื่อยๆนะคะ อย่าพยายามทำให้ พลังงานด้านลบเข้ามา บางสิ่งบางอย่างถ้ารู้สึกว่าเราไม่สามารถ control มันได้ หรือว่ามันเกินจะ control บางอย่างต้องปล่อยวางบ้าง อย่าตึงจนเกินไป เพราะว่าจริงๆต้องบอกก่อนว่าคุณเป็นคนที่มีความ perfectionist ทำอะไรต้องเป๊ะต้องดีก็ได้ หรือว่าอยากให้ออกมาดีที่สุด จนกระทั่งบางทีเราอาจจะเผลอไปกดดันตัวเอง หรือว่าอาจจะโดนกดดันมาอีกทีหรืออะไรก็ตามแต่ แต่จำว่าทำให้ดีที่สุดนะคะ ถ้าเราทำเต็มที่ดีที่สุดแล้ว ผลจะออกมาดีไม่ดี เราถือว่าเราทำเต็มที่แล้ว อย่ากดดันจนกระทั่งมันดึงพลังงานด้านลบเข้ามา เพราะพลังงานของคุณมันดึงเข้ามาไวมากนะคะ กว่าปกติเลยเหมือน sense sense สัมผัส sense ในการดำเนินชีวิตอะไรต่างๆ มันจะยิ่งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วรวมถึงคุณจะมองอะไรหลาย ๆ อย่างมากมากยิ่งขึ้นเหมือนมองออกมากยิ่งขึ้นว่าใครมาดีมาไม่ดีสิ่งไหนที่เราควรทำสิ่งไหนที่เราไม่ควรทำมันจะเหมือนกับว่ารู้ทิศทางในการดำเนินชีวิตของตัวเองมากยิ่งขึ้นจากประสบการณ์ หรือว่า sense ของเราประกอบแต่อย่าใช้ sense อย่างเดียวใช้เหตุผลประกอบด้วยนะคะ ทุกๆอย่างนะคะเอาหลักความเป็นจริงด้วย แล้วพลังงานของคุณนะคะมันมีโอกาสที่คุณจะสมหวังในบางสิ่งบางอย่างที่คุณพยายามมาโดยตลอด หรือว่ามีโอกาสสมหวังความรักก็ได้นะเป็นได้หมดเลย หรือว่าบางท่านอาจจะแปลว่าเออตอนนี้การงานของคุณวิ่งเข้ามาชนเยอะ หรือว่า คุณเองอาจจะมีคนป้อนงานมาหาเราเยอะ เงินก็มีโอกาสที่จะพุ่งเข้าหาเราเยอะด้วยเช่นเดียวกัน เพราะพลังงานขึ้นคำว่าสมความปรารถนา บารมีของคุณมันเหมือนกับว่ามันแรงกล้ามากยิ่งขึ้น มีคนแบบอาจจะให้เกียรติเราไม่ใช่ไม่ใช่เกลียดนะคะ เกียรติเกียรติยศหรือว่า ช่วงนี้เนี่ยคุณดูเด่นสง่าเหมือนแบบเหมือนสปอตไลท์มาอยู่ทางคุณหมดเลยอะค่ะ แต่สิ่งเหล่านี้อย่าหลงระเริงกับมันนะคะ อยู่บนความพอดีไม่มากไม่น้อยเกินไป ทำตัวให้เป็นเหมือนเดิม ทุกอย่างอยู่ระดับตรงกลางแล้วคุณจะมีความสุขคือการมีสตินั่นเองนะคะ แต่ของพลังงานของคุณเหมือนกับว่า sense มันแรงในพวกนี้นะคะ มันเลยเหมือนแบบทำอะไรคุณอาจจะเหมือนว่องไวค่ะความคิดสติปัญญามันไวจนกระทั่งบางทีต้องระมัดระวังเรื่องความผิดพลาดถ้าเราทำอะไรไวเกินไป พยายามตรวจทานใจเย็นๆนิดนึงเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าคุณเองเป็นคนที่บางทีบางครั้งใจร้อน หรือว่าคิดอะไรทำอย่างนั้นเลยคือรีบทำเลยจนกระทั่งตอนนี้ต้อง slow down ค่อยๆปรับความคิดเราค่อยๆมีสมาธิมากยิ่งขึ้น และรู้สึกถ้ามันโมโห หรืออะไรสักอย่างหรือว่าใครมาทำไม่ดีอะไรกับเรา บางสิ่งบางอย่างแผ่เมตตาให้เขาไปให้เขาพังของเขาไปเองไม่ต้องทำอะไรอย่าไปสาปแช่งใครเพราะว่าวาจาของคุณพอสาปแช่งเขาบางทีเด้งเข้าหาตัวเราแล้วเราต้องไปเจอเขาทุกภพทุกชาติหรือว่าเราต้องเจอมันอีกนะคะในชาตินี้ถ้าเราไม่อยากเจอกับมันอีกหรือไม่อยากแบบต่อกรรมกันนะคะคือต้องปล่อยต้องปล่อยวางเขาให้ได้แล้วก็แผ่เมตตาให้เขาไปถ้าใครทำไม่ดีกับเรานะคะต้องบอกไว้ก่อนมันเหมือนกับว่าคุณจะมีบททดสอบบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนซ้ำๆเข้ามานะคะอาจจะเป็นบททดสอบมาในรูปแบบคนนะพูดไม่ดีอะไรเงี้ยคือเป็นได้หมดเลยนะคะแล้วก็พลังงานอีกหนึ่งอย่างอาจารย์จะบอกว่าคุณเองมีความเข้มแข็งในจิตใจมากยิ่งขึ้นมันเหมือนกับว่า คือช่วงนี้ เรียกว่าปีหกห้ามันเหมือนมีความอดทนเข้มแข็งมีความมั่นคงมั่นใจในสิ่งที่เราทำมากยิ่งขึ้นถือว่าเป็นพลังงานที่สวยงามมากขึ้นดีมากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าการงานเป็นยังไงบ้าง Five of Wands งานวิ่งเข้าชนมีค่อนข้างเยอะเหมือนกันเหมือนอาจจะต้องเลือกงานนิดนึง นะ Ten of Pentacles ถ้าเลือกได้นะบางคนทำงานที่มันมันต้องแบบทำงานฟรีแลนซ์หรืออะไรเงี้ย Knight of Wands Six of Cups บางท่านอาจจะต้องกลับไปทำงานในแนวงานเดิมหรือมีคนดึงตัวเราไปทำงานก็ได้หรือว่าอาจจะมีแบบ คนคนที่เราเคยรู้จักอะมาชักชวนอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคุณน่ะโดดเด่นในเรื่องการทำงานมากสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ขอเลยคืออย่าอีโก้สูงถ้าเราอีโก้สูงเนี่ยมันทำให้เราเหมือนไม่ฟังความคิดเห็นคนอื่น อ่ามันทำให้บางทีบางครั้งมันลดเสน่ห์ของเราลงได้ด้วยนะคะคือใช้อีโก้เนี่ยต่อเมื่อคนคนนั้นพูดกับเราไม่รู้เรื่องแล้วหรือว่ามันเกินจะเยียวยาและสุดสุดๆแล้วนะคะค่อยค่อยดึงมาใช้ในยามที่มันจำเป็นในมุม dark ของเราแต่มันไม่ควรใช้ตลอดนะคะแล้วก็อีโก้เนี่ยก็คืออาจารย์ไม่อยากให้คุณเองเนี่ยเหมือนฟังความข้างเดียวคือบางทีบางครั้งต้องมองอะไรให้เป็นสามร้อยหกสิบองศาอย่ามองแค่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเท่านั้นเองเพราะว่าพลังงานมันขึ้นเตือนขึ้นมาเลย แล้วพลังงานมันขึ้นคำว่าคุณเองไปไปก้าวหน้ามากนะคะมีการก้าวกระโดดในชีวิตมากๆได้ดีจนคนอิจฉาบอกแค่นี้แล้วกันได้ดีจนแบบ คือได้ผลประโยชน์สูงสุดได้ดีจนกระทั่งแบบมีคนแบบอิจฉาเราอะเออว่าเฮ้ยทำไมมันแบบมันดวงมันทะยานคือพลังงานคุณนะพูดตรงๆว่าดวงมันทะยานขึ้นอาจารย์พูดเลยนะว่ายามขึ้นอย่าหลงระเริงยามลงอย่าท้ออาจารย์ให้คำพูดนี้เลยว่าเพราะพลังงานของคุณมันขึ้นมันขึ้นแบบเหมือนดวงมันพุ่งกระฉูดเหมือนกันมันไปได้ดีแล้วก็รวมถึง มันเหมือนกับว่าตัวเราเองอะค่ะ เหมือนรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่อะค่ะมันเหมือนกับว่ามีประสบการณ์สติปัญญาดีมีความโลดแล่นในเรื่องความคิดความคิดสร้างสรรค์ดี เออมันมันไปได้ดีอะเอาเป็นว่ามันดีมากอะค่ะมันดีโอเคนะ <laughs> มันมันใช้ได้มากๆเลยนะคะแต่อาจารย์อยากให้คุณอยู่บนความพอดีไม่มากไม่น้อยเกินไปสิ่งเหล่านี้อาจารย์ทำนายเป็นภาพรวมอยู่ดีฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวเราในการสานต่อเหมือนประหนึ่งว่ามันฟ้าเปิดดวงเปิดแล้วอะค่ะเราเองก็ต้อง เปิดรับมันโดยการขยันหมั่นเพียรอดทนก้าวไปข้างหน้าต่อให้ได้ ใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องครูบาอาจารย์ต้องให้ความรู้คนอื่น ช่วงนี้จะโดดเด่นหรือเป็นอาชีพที่แบบอาจจะเป็นนักเขียน เป็นเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องการพิมพ์ การแชท การพูด การคุย การสื่อสาร ตัวหนังสือเยอะๆ หรือว่าอะไรที่ต้องใช้ความละเอียดละอ่อนเยอะๆอะค่ะ จะโดดเด่นมากเหมือนกันนะคะ แล้วก็คือต้องบอกก่อนว่างานเยอะอะค่ะ <laughs> งานวิ่งเข้าชนเหมือนเหมือนตลอดทั้งปีเหมือนกัน เออไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าจะไม่มีงาน <laughs> มันจะมีงานเข้ามา หรือบางท่านอาจจะกำลังต้องต้องมามองหางานใหม่ ถ้าคุณไม่เลือกงานจนเยอะเกินไป เลือกพอประมาณ มีโอกาสได้งาน ได้งานใหม่ก็ได้ หรือว่าบางท่านแบบกำลังรองานหรืออะไรก็ตามแต่ อะไรที่มันแบบสามารถทำได้ ตอนนี้ทำไปก่อนเลย งานมันหายาก อะไรที่มันใครที่ไหนเขารับทำไปก่อน แล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงก็ได้นะคะ แต่อาจารย์เชื่อว่าเดี๋ยวคุณจะได้งานที่ถูกตาต้องใจ หรือว่ามีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จในเรื่องการทำงานมากๆค่ะ ไปได้ดีค่ะ มันคือการก้าวกระโดดในชีวิตมากๆเลยนะคะ เลิศค่ะ อ่า เพราะว่าพลังงานขึ้นความสดใสอ่ะ อืม นะคะ สำหรับ เรื่องการเรียนเป็นไงบ้าง The Hangman มันเหมือนกับว่า มันเหมือนเป็นคำว่า <laughs> ทำอะไรเดิมๆเหมือนกันเนาะ การเรียนนะคะ แล้วก็บางทีบางครั้งเกิดอาการขี้เกียจเหมือนกัน หรือว่าไม่มั่นใจ มันเป็นความสับสนด้วยว่ะ ว่า เอ๊ะ จะเอาสมมตินะ จะไปคณะไหนดี จะทำยังไงดี ฉันจะซิ่วดีไหม ฉันจะออกจากตรงนี้ดีไหม มันเป็นความสับสนในช่วงหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมันคุณก็จะหาปัญหา ไอ้คุณก็จะหาทางออกให้กับปัญหาตรงนี้ได้นะคะ เอ่อ แต่ถ้าในกรณีบางท่านอาจจะเป็นอยู่ในคณะแบบอย่างเช่นแบบต้องใช้จินตนาการมีความอาร์ติสต์ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์จะโดดเด่นนะคะ ในในในคณะต่างๆเหล่านี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้คุณจะมีความอาร์ตเยอะ มีความแบบอารมณ์สุนทรี มีแบบความคิดพุ่งกระฉูดอะคือต้องบอกก่อนว่า เอ่อ ชาวมะเส็งเนี่ยมันเหมือนเป็นความคิดที่มันเหมือนแบบทะยานไปข้างหน้า มันไปข้างหน้าและมันดีมากๆ แต่บางท่านอาจจะแปลว่าเหมือน กำลังหาตัวตนตัวเองอยู่ก็ได้นะคะ แต่พลังงานก็ขึ้นคำว่าอ่านซ้ำๆย้ำๆเดิมๆ หรือว่าต้องกลับไปทำใหม่เพื่อให้มันผ่าน มันจะเป็นอารมณ์ว่าหลายๆรอบถึงจะทำสำเร็จก็ได้ ฉะนั้นอย่าละทิ้งความพยายามสู้ๆนะ อาจารย์เชื่อว่าความพยายามครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่งทำสำเร็จแน่นอน อย่าเพิ่งละทิ้งในครั้งที่หนึ่งร้อย เพราะว่าพลังงานของคุณน่ะมันไปได้ดี หรือว่าคุณต้องฝ่าฟันต้องต่อสู้ เพราะพลังงานขึ้นคำว่าสู้นะเว้ย สู้เว้ย อะไรเงี้ย เราจะทำสำเร็จค่ะ แล้วก็หนึ่งอย่างก็คือห้ามขี้เกียจ เพราะพลังงานมันขึ้นคำว่าบางทีบางครั้งเราเราอาจจะมีอารมณ์แบบนอกลู่นอกทางบ้าง อ่า พักผ่อนได้ค่ะ แต่ แต่ก็กลับมาขยันนิดนึงนะคะ มันมีโอกาสสำเร็จมากกว่าค่ะ สู้ๆนะ อาจารย์เป็นกำลังใจให้ค่ะ มีโอกาสทำได้ดีค่ะ ดีมากกว่าเดิมด้วยเนาะ อ่า เรามาดูนะคะ สำหรับ เอ่อ สำหรับ การเงิน การเงินไพ่ขึ้น The World โอ้ ใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องพวกสื่อออนไลน์ ต่างประเทศ Import Export อะไรที่เกี่ยวข้องกับเอ่อพวกเทคโนโลยีความทันสมัยต่างๆ เด่นมากนะคะ โอ้ เงินเข้ามาดีมากเลยอะ เออ แต่มันอาจจะมีเหตุต้องใช้ออกไปบ้างเล็กน้อยนะคะ อ่า แต่โดยภาพรวมเงินเข้ามาดีเหมือนเข้ามาสะพัดอะค่ะ เข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำเหมือนกัน มาจากความสามารถ มาจาก ตัวเราเอง หรือบางท่านอาจจะได้มรดกตกทอด หรือมีโอกาสที่จะได้ของขวัญชิ้นโบแดง หรือมีคนมอบของขวัญให้กับเรา หรืออาจจะมีคนเอาของอะไรมาให้เรา มันเหมือนมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินเข้ามาสำหรับตัวคุณ คือเงินแบบ จ่ายคล่องอะค่ะ ได้มาแล้วก็จ่ายคล่องอาจจะมีเหตุต้องใช้ตังค์ออกไปเยอะด้วย เพราะว่าบางทีเราอาจจะใช้ตังค์เก่ง หรือใช้ไปกับเหตุที่จำเป็น แต่โดยภาพรวมมันคือขึ้นไม่ขึ้นว่าเดือดร้อนนะคะ มันมีเข้ามือซ้ายออกมือขวาบ้างตามปกติ แล้วก็จะมีเงินเก็บด้วย แต่ในเวลาเดียวกันคือจะหามาได้เรื่อยๆ ไม่อับจน ไม่เดือดร้อนอะไร บอกไว้เลย แต่แค่ว่าก่อนที่จะได้เงินแต่ละบาทมาอาจจะต้องมาแบบต้องพยายามค่ะ ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อและแรงกายนิดหน่อยนะคะ แต่อาจารย์ก็มองว่าทุกคนก็ต้องทำงานหนักเพื่อแลกเงินหมดละค่ะ <laughs> นอกจากเราอุ๊ยสบายแล้วรวยแล้วอะไรเงี้ย แต่อาจารย์ก็มองว่าคนที่รวยเขาก็ยังทำงานอยู่มีเยอะแยะมากมาย ฉะนั้นอาจารย์ก็เลยบอกว่าอดทนสู้ต่อไป เพราะว่าเงินของคุณเข้ามาสะพัดมาก แต่ใช้เงินอย่างมีสตินิดนึงนะคะ เพราะว่าพลังงานมันยังขึ้นว่าบางทีบางครั้งใช้เงินไปกับอะไรที่มันอาจจะไม่จำเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ คือให้พิจารณาดีๆก่อนที่จะควักหรือโอนเงินละกัน นะคะ แล้วก็เงินอาจจะบางทีคือจริงๆพลังงานมันขึ้นคำว่าพักผ่อนหย่อนใจบ้างไปเที่ยวบ้างนะคะ ถ้ามีโอกาสมันจะเหมือนเป็นการชาร์จพลังให้กับตัวเองนะคะ บางทีอาจจะหมดไปกับเรื่องการเดินทางทำให้เรามีความสุข อันนี้คือโอเคนะคะ อาจารย์ก็มองว่าเออเราจำเป็นนะ เราจะต้องดึงดูดพลังงานดีๆ ไปแบบชาร์จพลังงานของตัวเราเองก็ได้นะคะ ถือว่าใช้ได้ค่ะอ่ะดีค่ะดี บางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าขายบ้านขายรถขายที่ดินได้นะคะ หรือมีโอกาสได้มันมา อืม มันจะเป็นอารมณ์นี้ หรือว่าเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เช่นมือถือ แท็บเล็ต คอม อะไรที่มันจำเป็น ถ้าอย่างเงี้ยคือโอเคค่ะ มีโอกาสได้มันมาเหมือนกัน ได้เพราะตัวเราซื้อเองหรือว่ามีคนซื้อให้ ฉะนั้นเห็นคุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์และสิ่งของที่ได้มันมาจากคนอื่นด้วยนะคะ ที่แบบเขาก็ตั้งใจที่จะให้มอบเป็นของขวัญหรืออะไรก็ตามแต่นะ มีสติกับการใช้ตังค์เยอะๆนะ สำหรับความรักคนโสดเอาโสดสนิทก่อนนะคะ อาจารย์จะรวมกันโสดสนิทแล้วก็คนที่มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจน คือแล้วแต่ไพ่จะบอกค่ะ จะรวมกันนะคะ Page of Swords Eight Eight of Pentacles นะคะ แล้วก็ The Wheel of Fortune คือต้องบอกก่อนว่าบางท่านอาจจะแปลว่าในช่วงช่วงแรกค่ะ อาจจะเจอคนที่มันไม่ใช่เข้ามา แต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะเรียนรู้จากมัน แล้วค่อยๆเลือก มันจะมีคนที่ใช่เข้ามาประมาณกลางปีเป็นต้นไปค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะทำดวงเป็นรายเดือนแบบแต่ละเดือนให้อยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ อันนี้มันแค่เสริมเข้ามาพิเศษเฉยๆในการทำนายดวงรายปี เพราะว่าอาจารย์ต้องบอกก่อนว่าคุณมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาค่อนข้างสูงมากนะคะ ให้มาแบบเข้ามาศึกษาดูใจกัน มันอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนค่ะสำหรับคนโสด แต่มันก่อนที่จะเจอคนที่ดีอ่ะ ต้องระมัดระวังอาจจะเจอแบบรักสามเศร้า เราสามคน หรืออาจจะมีการเข้ามามากกว่าหนึ่งคน เพราะว่ามันเป็นคำว่าเสน่ห์นะคะ หรือว่า มันเป็นกิเลสได้ด้วยนะคะ ให้ระวังตรงจุดนี้นะคะสำหรับสถานะไม่ชัดเจนคลุมเครือ คือถ้ามันมีปัญหาในเรื่องผลประโยชน์เข้ามา คือต้องบอกแบบนี้นะ ถ้าคบกันเพราะเรื่องผลประโยชน์ เรื่องเงินเรื่องทอง หรือมันมีการหยิบยืมตังค์ตั้งแต่ต้นน่าจะไม่ใช่นะคะ อันนี้เตือนเอาไว้ก่อนนะ แต่พลังงานขึ้นคำว่ามามาหายหายบางทีไม่ใส่ใจ ถ้าเขามามาหายหายไม่ใส่ใจ อาจารย์มองว่าไม่น่าใช่ แต่มันมีโอกาสที่จะมีคนใหม่เข้ามาค่ะนะคะ ที่มันอาจจะดีมากกว่าเดิม หรือว่าไปได้ศีลเสมอกับเรามากกว่าเดิมนั่นเองนะคะสำหรับ คนที่มีแฟนนะคะ หรือว่าคนที่แต่งงานแล้ว เป็นยังไงบ้างนะคะ The Moon Page of Pentacles Two of Swords นะคะ uh, Three of Pentacles มีเสน่ห์มากจนกระทั่งมีบุคคลหนึ่งพยายามที่จะเข้ามาในชีวิตของเราเหมือนกันนะเนี่ย อืม พลังงานขึ้นคำว่าเรามีแฟนแล้วรักษาศีลธรรมข้อสามให้มากที่สุดนะคะ จงมีสตินะ เพราะพลังงานบางทีมันอาจจะมีบททดสอบเข้ามาในตรงจุดนี้ก็ได้ในปี หกห้า คือบางคนมีแฟนหรือแต่งงานแล้วมันอาจจะแบบมีคนเข้ามา หรือคนเดิมๆคนเก่าๆหรืออาจจะเป็นคนใหม่ที่พยายามเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ หลงเสน่ห์เราหรือเราไปโปรยเอาไว้หรือเปล่า สิ่งเหล่านี้ต้องระมัดระวังนะคะ แต่พลังงานต้องบอกแบบนี้นะว่าถ้ามองอีกมุมนึงมันอาจจะแปลว่ามีบุตรมีทายาทก็ได้ หรือรับน้องหมาน้องแมวเป็นได้ หรือบางท่านอาจจะแปลว่ามันมีอุปสรรคเข้ามานิดหน่อยแหละ แต่สุดท้ายคุณทั้งสองคนก็ไปจากกันไม่ได้ บางท่านอาจจะถึงขั้นแต่งงานมั่นหมาย อาจจะแปลว่าวุ่นวายอีลุงตุงนางในการที่จะจัดงานก็ได้ คือเอาตรงๆว่าพลังงานมันขึ้นเป็นคำว่ายังรักกันเหมือนเดิม แต่มันมีบททดสอบเล็กๆน้อยๆเข้ามา มาลองใจนะคะ มาทดสอบเรานะคะ เพราะว่า มันมีโอกาสสูงมากที่แบบมันจะมีบุคคลเข้ามาอาจารย์ก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะ แต่นี่เป็นคำเตือน ฉะนั้นเราดูดวงเพื่ออะไรคะ อยู่เหนือดวงไม่ใช่ไปตามดวง จงมีสตินะคะ เพราะว่ามันเหมือนความ ถ้ามองอีกมุมนึงมันอาจจะเป็นความระแวง ความขี้หึงขี้หวง ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน มันทำให้เกิดปัญหาได้นะคะะตรงจุดนี้ก็จงมีสติกับเรื่องความรักสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะ อืม คือถ้ามันมีเรื่องมีปัญหากันตั้งแต่ต้น เอ่อ ถ้ามันไปกันไม่ได้มันมีโอกาสเลิกลากันเหมือนกัน อาจารย์ก็อยากใช้คำพูดนี้นะคะ คือสำหรับคนที่แต่งงานแล้วบางท่านอาจจะแบบมีการหย่าร้างกันหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นเกิดจากการเรื่องชู้สาว เรื่องผลประโยชน์ เรื่องอะไรที่มันเหมือนแบบเรื่องความรุนแรงได้ด้วยนะคะ มันมีโอกาสถึงขั้นจากลากัน ถ้าไม่อยากเกิดเหตุการณ์นี้ ถ้ามันไม่มีเหตุการณ์ตามที่อาจารย์พูดไปเมื่อครู่นี้ คุณทั้งสองคนก็คือไปกันได้ไม่มีปัญหาเลยค่ะ คือมันอยู่เหนือดวงไปแล้ว ไปได้ดี เผลอๆอาจจะแบบรักกันมากขึ้น หรือเข้าใจกันมากขึ้น หรือว่าร่วมสร้างธุรกิจร่วมกัน หรืออาจจะมีบุตรมีลูกก็เป็นได้นะคะอ่าฉะนั้นมันมีบททดสอบเข้ามาจริงๆสำหรับทั้งคนที่มีแฟนและแต่งงาน <laughs> นิดนึงนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ บางทีบางครั้งมันเกี่ยวกับเรื่องเรามาระวังเรื่องคำว่า ภายในจิตใจปวดตาขมับเบ้าตาสายตาเปลี่ยนนะคะแล้วก็ เอ่อเป็นการปวดหัวปวดศีรษะไมเกรนนะคะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องกรดไหลย้อนนะคะ แล้วก็โรคทุกชนิดที่เกี่ยวกับเรื่องการมีเพศสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์ต่างๆฉะนั้นป้องกันและก็รักษาความสะอาดและดูความปลอดภัยให้กับตัวเองด้วยจงมีสติกับตรงจุดนี้เพราะพลังงานมันขึ้นขึ้นมา ให้เรามาระวังเหมือนโรคมันถามหาจากโรคกรรมอะค่ะคำว่าโรคกรรมคือโรคพฤติกรรมจากการกระทำของเราบางทีทานอาหารไม่ตรงเวลากรดไหลย้อนมันถามหาเอ่อมันแสบไปหมดอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยหรือว่าอะไรที่มันอยู่ภายในของเราที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะคะจะยิ่งดีต่อตัวคุณนะเอ่อแล้วก็ เอ่อพลังงานมันขึ้นคำว่าระมัดระวังน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะเกี่ยวกับเรื่องแบบเหมือนระบบไหลเวียนเรื่องเลือดเรื่องน้ำในร่างกายเราต้องระวังนิดนึงในปีหกห้านะคะสำหรับเรื่องการทำบุญอาจารย์บอกเสมอพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้นอาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามีสองมุมมีมุม dark มีมุมสว่างนะคะมุมที่สว่าง ถ้าเรามีพ่อแม่ที่ดีพ่อแม่บุญธรรมพี่ปานาอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีกับเรากตัญญูเท่ากับความเจริญทำไปเถอะนะคะอาจารย์เชื่อนะว่ายิ่งเรากตัญญูเรายิ่งได้ดีเป็นเรื่องจริงไม่เป็นอื่นนะคะเรายิ่งให้เรายิ่งได้แต่ต้องไม่เดือดร้อนด้วยนะคะหรือเป็นการดูแลท่านก็ได้ส่วนในกรณีที่ มุมนึงมุม dark มากๆอาจารย์เข้าใจตามที่เราเห็นตามข่าวน่ากลัวนิดนึงก็กตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวอาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลของตน นะคะอ่ะถัดไปทำบุญนอกบ้าน นะคะเรามาดูกันดีกว่า อืมทำบุญ เหมือนมันเป็นคำว่าทำได้ทุกอย่างเอาจริง มะเส็งทำได้แทบทุกอย่าง เป็นการสมมตินะสร้างโรงพยาบาลอุปกรณ์การแพทย์สร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างห้องน้ำสร้างสาธารณประโยชน์ต่างๆเป็นเกี่ยวกับเรื่องอิฐหินปูนทรายก็ดีนะคะแล้วก็ทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องพวกโรงพยาบาลสมมติโรงพยาบาลเกี่ยวกับเหมือนแบบยิ่งเกี่ยวกับเรื่องแบบโรงพยาบาลที่ต้องการความช่วยเหลือที่แบบมีคนยากไร้หรือว่า เกี่ยวกับเรื่องจิตเภทต่างๆอะค่ะอย่างเช่นโรงพยาบาลศรีธัญญานะคะสมมติอันนี้สมมติให้ฟังยิ่งดีนะคะหรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่อง คนที่เป็นคนยากไร้ต่างๆและแบบเป็นผู้ป่วยหรือผู้ป่วยติดเตียง ได้หมดเลยดีหมดเลยนะคะแล้วก็ นอกนั้นไม่มีอะไรนะคะมันจะเป็นแบบจริงๆบอกตรงนะคุณทำบุญกับอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกสบายใจที่อยากทำเป็นการโอนเป็นการไปทำเองแต่ขอให้ทำโดยที่เราไม่เดือดร้อนเท่านั้นเองนะคะหนึ่งบาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจสูงบางท่านอาจจะเป็นการที่ให้การปรึกษาผู้อื่นนะคะหรือให้กำลังใจผู้อื่นมีพลังงานดีๆส่งต่อให้กับผู้อื่นอาจารย์พูดเลยนะยิ่งให้คุณยิ่งได้พลังงานของคุณจะไม่มีวันหมดแน่นอนค่ะ แล้วก็พลังงานอีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นคือถ้าคุณทำ กับเกี่ยวกับจริงๆมันเป็นพลังงานคำว่า เราเองอาจจะเป็นการทานมังสวิรัติก็ได้นะละเนื้อสัตว์อะค่ะทุกวันพระจะยิ่งดีนะคะต่อเดือนอาจจะมีสี่วันใช่ไหมทานทุกวันพระแล้วก็ทุกวันเกิดสมมติคุณเกิดวันอังคารทานวันอังคารเกิดวันพุธทานวันพุธด้วยยิ่งดีจริงๆทำได้หลากหลายแบบค่ะเอาจริงๆไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นต้องตามทำตามที่อาจารย์พูดทั้งหมดนะคะคือทำอย่างอื่นเพิ่มเติมได้เลยเอาที่เรารู้สึกสบายใจเพราะว่าปีมะเส็งอะทำกับอะไรก็โอเคหมดเลยถือว่าไปได้ดีมากๆด้วยซ้ำไปนะคะหรือทำทานอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะสรรพสัตว์ทั้งหลายกับน้องหมาน้องแมวเป็นได้หมดเลยนะคะเรื่องการสวดมนต์นั่งสมาธิก็จำเป็นสำหรับตัวคุณคือดีมากๆคือการสวดมนต์นั่งสมาธิหรือว่าหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธินะคะการสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะไว้ด้านล่างและเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านที่เป็นเสียงของอาจารย์สวดได้แล้วก็บทกรวดน้ำถ้าคุณทำบุญเป็นการโอนนะคะหรือว่าอาจจะเป็นการทำบุญแบบไปทำเองหรือว่าสวดมนต์นั่งสมาธินะคะแนะนำว่ากรวดน้ำลงดินด้วยจะยิ่งดีบทกรวดน้ำใน Google มีเยอะมากแต่ถ้าท่านใดไม่สะดวกก็เป็นการแผ่เมตตาต่างๆก็ได้หมดค่ะคือคือทำอะไรที่เรารู้สึกสบายใจที่จะทำนะคะ แล้วก็ในกรณีบางท่านไม่สะดวกในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิได้อย่างเช่นวาดรูปวาดเขียนบางท่าน social detox คือละจากสื่อโซเชียล อยู่กับน้องหมาน้องแมวเล่นโยคะออกกำลังกายบางท่านฟังเพลงปรับสมาธิฟังเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ มีเยอะแยะค่ะใน YouTube และแพลตฟอร์มแบบพวกพอดแคสต์ต่างๆมีเยอะมากขอให้คุณเสพสื่อที่เป็นด้านบวกแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาตัวคุณถ้าเรารู้ว่าเรารับอะไรที่แบบเหมือนแบบทำให้ทำร้ายจิตใจเราไม่ได้อย่านะคะ เสพสื่อที่เป็นด้านดีๆด้านบวกมันจะมีความสุขมากกว่านะคะฉะนั้นทำยังไงได้อย่างนั้นอ่ะคือถ้าเราต้องการยังไงให้เข้าไปเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นแค่นั้นเองนะคะอยากทุกข์เข้าไปอยู่ตรงทุกข์อยากสุขเข้าไปอยู่ตรงที่มีความสุขแค่นั้นเลยนะคะเพราะพลังงานของคุณอ่ะมันมันแล่นเข้ามาไวโดยเฉพาะเหมือนแบบ เรื่องเซนส์เรื่องการสัมผัสเรื่องแบบอะไรที่มันดึงดูดเข้ามาไวคุณจะดึงดูดอะไรต่างๆเข้ามาไวมากนะคะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์บอกคือจงมีสติแล้วก็จงใช้ชีวิตให้มีความสุขให้มากที่สุด อาจารย์เชื่อว่าพลังงานของคุณขึ้นไปในทิศทางที่ดี ขอให้คุณหมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆเลยนะคะเพราะว่าอาจารย์ก็เชื่ออยู่เสมอว่าคนทำชั่วได้ดีไม่ดีเมื่อถึงเวลากฎแห่งกรรมยังไงก็มันก็จะเล่นงานตามกาลเวลาช้าหรือเร็วมันก็เกิดขึ้นอยู่ดีนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดขอให้ตัวคุณและครอบครัวของคุณสุขภาพกายและใจแข็งแรงมากๆนะคะขออนุญาตจบคำทำนายกันเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้มีสอง ไอ จี วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ